สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Nine Entertain ค่ะ
ครับอันนี้รายการหรือว่าสายการบินครับผม อ้าว
<laughs> มาคุณ
ต้อนรับเข้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันกับ Nine Entertain นะครับผมวันนี้ผมเต๋อรัฐนันท์ก็อยู่กับคุณผู้ชมครับ
ใช่ แล้วก็แพรพิมรดาด้วยนะคะ เมื่อกี้เปิดตัวมาเหมือนเป็นแบบ Flight Attendant นะไม่ใช่อะไรคุณ
อ่าใช่วันนี้เราคุมคุมโทนคุมโทน
ใช่ แต่เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยพร้อมแล้วค่ะ ที่จะมาเสิร์ฟข่าวข่าวร้อนๆ
<laughs> ครับผม
ข่าวฮอตๆมาให้คุณผู้ชม
ครับผมอันนี้ผมขอเป็นแบบเย็นได้ไหมฮะ
ยังไงคะ
อ้าวก็ต้องมีให้เลือกไม่ใช่เหรอเครื่องดื่มก็ต้องมีร้อนเย็นอันนี้ข่าวก็ขอเป็นข่าวเย็นและข่าวร้อนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ข่าวเย็นไม่ได้จริงๆ เพราะว่าข่าวแรกของเราฮอตมากจริงๆค่ะคุณเพราะว่าเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยค่ะ
อ่า ใช่ครับผม เมื่อเช้านี้ช่วงแปดโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับผมก็ไมค์พิรัตน์เดินทางไปศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับเขตจตุจักรพร้อมด้วยทนายความเจมส์นิติธรเข้าพบเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งศาลนัดที่สองเพื่อไกล่เกลี่ยนะครับจากกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ยเขายื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับอดีตภรรยาซาร่านี่ก็เดินทางมาถึง
อืม
เก้านาฬิกานะครับผมพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวและทนายความถือว่าเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกในศาล
แล้วก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าทั้งคู่ตอนนี้ยังอยู่ในศาลนะคะดังนั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบผลว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ทนายความฝั่งไม้นะคะเขาได้ออกมาบอกว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น ดังนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ความคืบหน้าว่าในกรณีการไกล่เกลี่ยนะคะการปกครองบุตรร่วมกันของทั้งคู่จะเป็นยังไงเนี่ย
ครับผม อืม ครับผม
ก็สามารถติดตามได้นะคะใน Nine Entertain ทุกๆช่องทางเลย
ใช่แล้วฮะทั้ง Nine Entertain นะฮะ
ใช่
Nine Entertain Night Live นะรวมไปถึงแอปพลิเคชันของเรา Nine Entertain แล้วก็ Facebook Page ของเรา Nine Entertain ด้วยนะฮะรายการต่กมันบันเทิงด้วยก็เช่นกันนะครับเราจะได้อัปเดตว่าหลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยจากในศาลเนี่ยนะฮะเขาอัปเดตยังไงกันบ้าง
ใช อา ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
อันนี้เป็นกรณีที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะคะเมื่อเช้า
ครับผม
แต่เราก็ต้องพูดถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยค่ะ
ครับผม นี่สำหรับคนนี้เบลล่ารานีนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหสวยงามมากเลยเขาไปร่วมฟ้อนรำนะฮะในงานเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมครับและก็หลวงพ่อพระองค์แสนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองจังหวัดสกลนครงานนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับมีสาวภูไทยสกลนครร่วมรำบวงสรวงถวายองค์พระธาตุนะฮะสวยงามตะการตากว่า หนึ่งพัน คนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะว่างานนี้เขามีมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคค่ะ โดยมีการตรวจวัดไข้ผู้เข้าร่วมงานนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกคนเลยล่ะค่ะ
โอ้โหนี่งานยิ่งใหญ่มากจริงๆนะฮะสวยงามมากเลยแต่ว่าวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดนะฮะก็พูดง่ายๆวันเกิดนั่นแหละนะครับสามสิบเอ็ด ปีพอดีนะฮะของเบลล่าเมื่อวานหลังจากที่ลงเครื่องกลับจากการไปฟ้อนรำเนี่ยนะครับผมก็มีแฟนคลับมาเซอร์ไพรส์วันเกิดโอ้โหนี่เป็นไงฮะยิ้ม
อื ม
หน้าบานเลย
ใช
ป่ลื้มใจแฟนคลับเหนียวแน่นมาก
เพราะ ถูกต้องค่ะเขามารับกันถึงสนามบินเลยนะคะนี่คือความเหนียวแน่นของแฟนๆเบลล่าแต่คุณคะแฟนหนุ่มล่ะคะอันแน่เขาก็หวานไม่แพ้กันนะคุณเพราะว่านี่เลยค่ะเฮียเวียเขาได้มีการโพสต์นะคะใน
อ่า ครับผมนี่
Instagram และแคปชั่นน่ารักมากว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณครับคนอะไรทั้งสวยทั้งเก่งข้าน้อยขอคารวะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณปังปังคร
โอั้นี่เป็นไงฮะนี่เหนียวนุ่มโอ้เหนียวนุ่มและเหนียวแน่น
บโอ้ เออเขา แล้วก็หวานซึ้งด้วย
หวานน่ารักนะครับผม
นะครับอย่างงี้
เออเอาเรารายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะก็อวยพรเบลล่าด้วยนะครับผมก็ขอสวยๆดังๆปังๆแบบนี้นะสุขภาพแข็งแรงด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นี่อวยพรได้แบบว่าอืมนะ
ทางการมากคุณแต่นี่คะนี่เป็นคำอวยพรจากทางเรานะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะดูอยู่ในช่องทางของไลฟ์นะคะก็สามารถคอมเมนต์มานะคะแล้วก็
ทางการมากเลยเหมือนกันเนาะ <laughs> ครับผม ครับผม
Happy Birthday เบลล่าได้เหมือนกันล่ะค่ะ
ใช่ละฮะอ่ะคราวนี้มาถึงพี่หม่ำจ๊กมกกันบ้าง
อืม
ช่วงปลายปีนี้จริงๆเนี่ยพี่หม่ำเขาก็มีหนังที่กำลังจะฉายคุณชายใหญ่
ใช่ค่ะจริงๆ
ครับผม
plan เนี่ยจะลงลงในในช่วงราวๆสัปดาห์นี้เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าก็ต้องหยุดชะงักนะคะเพราะว่าโควิด
ครับผม
สิบเก้า ระลอกใหม่กลับมาอีกแล้วเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของพี่หม่ำจะเป็นยังไงแล้วก็รวมไปถึงแผนการรับมือเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
แจ็คพอตเข้าอย่างจังเลยล่ะค่ะ ผู้กำกับสายฮาหม่ำจ๊กมก ที่กำหนดวันเข้าฉายภาพยนตร์เรื่องล่าสุดคุณชายใหญ่ ที่ลงทุนโชว์ฝีมือด้วยตัวเอง ทั้งทำหน้าที่กำกับและนำแสดงบทบาทสูงสุดถึง หก คาแรคเตอร์ ในวันส่งท้ายปลายปีนี้ ซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวและค่ายหนังที่ลงทุนให้ต้องกุมขมับ เพราะตั้งหลักแทบไม่ทันจากการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า โดยยอมรับสิ่งที่ต้องการในตอนนี้หนีไม่พ้นรายได้ที่อยากให้กลับมาคืนทุน รวมถึงภาวนาให้โรงภาพยนตร์ไม่ถูกสั่งปิดค่ะ
ผมเห็นใจคนที่เป็นนายทุนนะผม ผมก็รู้สึกแบบเห็นอกเห็นใจแหละ
ค่ะ
ภาพรวมทั้งหลายว่าทำไม มันจะดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็แค่เนี่ย
อืม
มันมาป๊อกเอาแค่สองสามวันนี้เองที่ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
มันก็รู้สึกแบบเห็นใจทาง พระนครฟิล์ม
ค่ะ
เห็นใจทางคนคนที่เอาทุนมาให้เนี่ยผมก็
อืมๆ
รู้สึกแบบ ใจคอไม่ไม่ค่อยดีอย่างน้อยก็ได้ทุนคืนได้กำไรนิดหน่อยเขาก็โอเคแล้ว
อืม
อย่างเราเนี่ยมัน พูดลำบากนอกจากจะมาก็มา
อืม
ติดโคโยตี้ดีกว่าไม่กี่พัน สบายใจ สมมติว่าเขามีเงินอ่าล้านหนึ่งสามล้านห้าล้านเราก็ทำไปแล้วก็ได้ค่า
อา
production ไป
ค่ะ
ได้ค่าโน่นค่านี้ไปเราก็ได้ไปแล้วไงแต่ทีนี้เขาต้องมาฉายเนี่ยเขาเขาต้องได้ทุนคืนต้องได้กำไรด้วยไง
อาๆ อืม
นี่แหละถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แล้วเขาก็ขาดทุนอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน
โรงภาพยนตร์เองครับพี่หมอมีโอกาสได้คุยกับเขาบ้างไหมคะว่าเขาจะทำยังไงดำเนินการยังไง
เขาก็ต้องมีวิธีของเขาเองแหละวันนี้ก็น่าสงสารเองแหละน่าสงสารทางเมเจอร์โรงหนังเขาเยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะคงปรับยุทธวิธี
โดยผู้กำกับคนเก่งยังออกปากให้กำลังใจพี่น้องทุกคนที่กำลังตกอยู่ในความกังวลจากสถานการณ์นี้ รวมถึงยังฝากเตือนผู้ที่ตกอยู่ในความเสี่ยงเรื่องเดินทางไปในพื้นที่แพร่ระบาด อยากให้แสดงความรับผิดชอบไม่ปิดบัง จนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นค่ะ
คนติดก็ไม่มีใครรู้หรอกก็อย่าไปว่าเขาเลย
อืม
ถ้าเขารู้เขาก็ไม่เขาก็เขามีจรรยาบรรณนะผมว่าคนติดนะเขาเขาไม่รู้
อืม
บางทีคนไปด่าไปแล้วเขาผมก็สงสาร
ค่ะ
ไอ้คนที่รู้แล้วทำนั่นอันนั้นน่าน่าถีบผมว่ามันไม่ใช่โรคที่แบบ
อืม
ร้ายกาจเลยไม่แน่จริงหรอก
อา
ถ้าไม่จริงตายหมดเลย
อืม
แต่มีคนหายแสดงว่าเจ๋ง
อืมอืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
มีคนหายมากกว่าคนตาย
อา
แสดงว่าเป็นโรคที่ไม่เจ๋งพอ
อา
เพียงแค่ในระบบในนี้ ไม่พร้อมที่จะสู้กับมันแค่นั้นเองแต่ถ้าคนแบบร่างกาย
อืม
firm ๆมันสู้ได้
ส่วนกำหนดการฉายภาพยนตร์เรื่อง Love เลยร้อยเอ็ดผลงานการแสดงและกำกับของเจ้าตัวที่ก่อนหน้านี้มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เดือนมกราคมปีหน้าจำเป็นต้องเลื่อนกำหนดฉายไปอีกครั้งซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้วันที่แน่นอนค่ะ
เอออ้าวรอติดตามใครที่เป็นแฟนของพี่หม่ำม๊กจ๊กนะฮะเริ่มเลยร้อยเอ็ดกับคุณชายใหญ่อาจจะแบบได้ชมช่วงเวลาใกล้ๆกันอาจจะเป็นช่วงปีหน้า
อืม ใช่แล้วอดทนอดใจรอแล้วก็ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันได้ค่ะอ่ะ
นะครับ ครับ
มาต่ออีกหนึ่งข่าวที่เรียกว่าก็ต้องเรียกกำลังใจกันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเจ้าพ่อดราม่าอีกหนึ่งคนค่ะพี่โอ๊ตปราโมทย์ล่าสุดเนี่ยนะคะนางไปเล่น
อืม อืม ครับ
cast เกมและพอแกน
ครับ
cast เกมเนี่ยดันพลาดไปเซมเอ่อไปแซวเกมเมอร์
ครับ
คนเนี่ยหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะอันนี้เป็นเรื่องของการแบบคุกคามทางเพศหรือเปล่าแล้วก็ถูกวิจารณ์ยับเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งพี่โอ๊ตเขาก็เลยบอกมาเลยว่าโอ้โหตอนนี้ต้องถอยเรื่องการเล่น ทวิตเตอร์ ไปสักพักนึงเลยอะ
ต้องพักก่อนเลยนะฮะอ่ะแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครไม่ได้ออกไปไหนนะครับเปิดช่อง
อืม
เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบของเรามีซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์นะครับมาฝากคุณผู้ชมกันในเมาท์มอยซอยเก้าด้วยครับ
ค่ะ
จู่ๆชื่อโอ๊ตปราโมทย์ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็นักร้องสายหมีโอ๊ตปราโมทย์นะสิที่ร่วมเล่นเกมกับแก๊งเกมเมอร์ชื่อดังโบ๊ะบะแฟมิลี่แต่กลับเป็นเรื่องเมื่อหนุ่มโอ๊ตดันหลุดปากไปแซวเกมเมอร์สาวในแก๊งจนถูกวิจารณ์ว่าเป็นการคุกคามทางเพศหรือเปล่า งานนี้เจ้าตัวชี้แจงว่าถ้าใครเล่นเกมจะรู้ว่าเป็นภาษาที่เหล่าเกมเมอร์มักจะแซวกันแบบนี้อยู่แล้ว แต่พอเจอชาวเน็ตรุมวิจารณ์ซะเละขนาดนี้ เจ้าตัวเลยขอเลิกเล่นทวิตเตอร์ชั่วคราวเพราะรับไม่ได้กับคนที่ด่าแบบไม่ให้เกียรติตนเองเลยสักนิดค่ะ
ก็ disactivate ไปครับ เหมือนแบบอ่า
อืม
ไม่ไม่เล่น ผมว่าก็คงเหมือน detox ได้มั้ง
อืม เหมือน Social Detox ไปเลย
แบบสัก ใช่ประมาณ สามสิบ วันก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าพอกลับมาแล้ว
อืม
อ่ามันโอเคกับเราก็อาจจะ dis ไปอีกสักปีหนึ่งมันก็คงไม่มีใครอยากมานั่งอ่านอะไรที่ ที่พูดจาไม่ดีใส่กันอะไรเงี้ย
เออ แสดงว่าพี่โอ๊ตก็เป็นคนนั่งเก็บ เราก็เก็บพวกคอมเมนต์ พวกอะไรงี้มาเหมือนกัน
ใช่ คือปัญหาคือมีบุคลิกเป็นฟองน้ำอยู่แล้ว คืออะไรที่ดีไม่ดีไม่รู้อะซึมเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เฮ้ย ฉะนั้นการที่เราจะ protect ตัวเองให้ดีขึ้น ก็พื้นที่ไหนที่มันสุ่มเสี่ยงกับเรา หรือทำให้เรามีความทุกข์อะ
อืม
ก็เดินออกมา
อืม
แค่แค่นั้นเอง ตอนนี้ยังไม่ลบถาวรครับยังไม่ลบถาวร
เออ
ก็คือ user ยังอยู่ แต่แค่แค่ search แล้วไม่เจอเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้เข้าไปเล่น
เออ
ไม่ได้เข้าไปติดตามอะไรเท่าไหร่
ส่วนอีกหนึ่งผลงานรายการออนไลน์ที่ทำกับเพื่อนซี้ซานีนิพาพรที่หลายคนแห่แชร์คลิปที่ทั้งคู่น่ะโผล่จุ๊บกันกลางรายการหนุ่มโอ๊ตบอกเลยว่าไร้ปัญหากับแฟนของฝ่ายหญิงเพราะสนิทสนมกันมานานเช่นเดียวกับกระเป๋าแบรนด์เนมราคาเฉียดแสนที่ซื้อให้สาวซานีก็ให้ด้วยความรักแบบเพื่อนจริงๆค่ะ
มันจูบกันแบบเพื่อนจริงๆแล้วอ่ะนอกรายการอ่ะเวลาไปไปเล่นกลางคืนด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็มีแบบจุ๊บจับกันเป็นเรื่องปกติคือมัน
เออ <chuckles>
มันเป็นเพื่อนอ่ะมันเป็นเพื่อนเราไม่ได้เราไม่ได้คิดอะไรแล้วก็นี้มันก็ไม่ได้คิดอะไรกับเราชอบที่ทุกคนแชร์คลิปนี้แล้วก็บอกว่าโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เออ เออ
ที่โอ๊ตกับซานิจูบไปแล้ว
เออ
จริงทุกโลกยังเหมือนเดิมนะครับที่ไม่เหมือนเดิมคือเราอาจจะติดโควิดกันสองคนก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็เล่นกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอย่างในแฟนเขารู้อยู่แล้วว่าผมวันนี้สนิทกันมากอะไรเงี้ยคือถ้าอันนี้มาจูบคนอื่นมันอาจจะมีปัญหาก็ได้แต่ว่านี่พอมันเป็นเราอ่ะเราก็
เออ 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 เออๆ เออ เออ ๆ
คือเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเพื่อนสนิทกัน
เออ
ต่อให้มันป่วยขนาดไหนหรืออะไรอ่ะมันก็จะมากองมันมันมากองแบบไม่มีเสียงเลยนะ
อืม เออ
มันก็ยังมาฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็ควรจะ ตอบแทนกันในในลักษณะของหนึ่งเพื่อนสองคือเราก็มีความแบบนายจ้างลูกจ้างอยู่รายการฉีดไปหน่อยที่มันที่มัน
อืม อืม
success ได้อะส่วนหนึ่งก็มาจากนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ๆ
เรียกว่าไม่รักไม่ซี้กันจริงคงไม่ให้ขนาดนี้ละเนอะส่วนงานที่ถูกยกเลิกเพราะพิษโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ถึงสี่งานเจ้าตัวพูดติดตลกว่าชิลๆทำใจรับได้ที่หลายงานทยอยโทรมาแคนเซิลค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
กระแสดีเกินคาดตั้งแต่ออกอากาศสัปดาห์แรก ซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ special effect ตระการตา เรื่องแดนสนธยาธงพญาอินทรีสัปดาห์นี้หนึ่งในผู้ร่วมสังหารองค์รัชทายาทถูกทหารจับตัวไปได้ รวมถึงสงครามที่ไม่สิ้นสุดระหว่างมิตรภาพของสองแคว้นจะจบลงอย่างไร ติดตามความสนุกได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ
ดูดิดูดิ
สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆ Nine Entertain ทุกท่านนะครับผมก็เนื่องในวันปีใหม่นี้เจมก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆด้วยแล้วก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาทั้งหมดเลยครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
วันพรุ่งนี้รายการ Nine Entertain ของเรานะครับก็จะเชิญคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมาร่วมส่งท้ายปีกับปาร์ตี้แบบ New Normal นะฮะ Fan Zone New Year Party นะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยที่มีศิลปินมาร้องเพลงให้ฟังนะครับชมกันสดๆผ่านทางไลฟ์ของเราได้นะฮะก็มีหนุ่มหล่อเสียงดีจากค่ายมานะฮะเฟิร์สอนุวัฒน์นินิวสุภเริกษ์หนุ่มๆจากค่าย Love Is มาริวภัทรพงษ์เจมอลินพัฒและตองวง East นะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะ
ติดตามกันให้ได้
แฟนๆ ก็อตเซเว่นก็รอติดตามกันอีกทีนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วช่วงนี้อากาศหนาวนะครับวันนี้เราก็มีวิวสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยให้ไปเที่ยวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอแนะนำภูผาหมอกบ้านจ่าโบนะฮะจังหวัดแม่ฮ่องสอน จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศามองไปไกลๆเนี่ยนะครับอีกไม่กี่กิโลเมตรนี่ก็คือชายแดนไทยเมียนมานะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกด้วยนะคะว่าหมู่บ้านของชาวลาหูแห่งนี้นะคะเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวด้วยดังนั้นเนี่ยสามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะคะและถ้าออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่าลืมมันถือว่าเป็นการช่วยเมืองไทยและที่สำคัญต้องดูแลรักษานะคะเรื่องของโควิด
ครับผม
สิบเก้า ด้วยล่ะค่ะ
ครับก็ต้องป้องกันกันให้ดีในช่วงนี้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณสภาพพิธีกรชายจาก Top Item ครับ
และเสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะจากยูสโทนิกและเครื่องประดับจากลาจิวเวลรี่ค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วเราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ